นี่แหละครับ อย่างเงี้ยถ่ายไม่ย้อนแสงนะฮะถ่ายตอนเย็นนะครับผม เห็นเงานะฮะนี่ลงมาข้างล่างแล้วนะครับผม เมื่อกี้อยู่ข้างบน <laughs> ถ่ายย้อนแสงนะเห็นชัดเลยนะ เห็นภูเขาชัดมาก อยู่มุมอับหรือเปล่าเนี่ย เดินข้ามถนนไหม ขอกุญแจรถกัน สวยไหม วับวับ ลองเดินฝั่งนั้นดูดิ ฝั่งนี้จะมีมุมหน่อยนะครับผม ถือกล้องมาเราไม่ได้เล็งดูเนาะ ก็จะประมาณหนึ่งนะครับผมฮะ เพิ่งจะได้หนึ่งนาที <laughs> แต่ถ้าไม่เกินสามนาทีก็จะตีเป็นคลิปช็อตทันทีเลยนะ แล้วไม่ใช่ดิ เราถ่ายแนวนอนไม่ไม่ตีหรอก แล้วอย่าบอกนะมุมนั้นสวยกว่า ทางเข้า บ้านอะไรฮะ เห็นป้ายไหม เมื่อกี้มันขยายได้ไงวะ มันขยายได้ไหม อืม เมื่อกี้เหมือนมีช็อตขยายมันขยายตรงไหน โอเค ได้สองสามนาทีแล้ว ดูถนนขึ้นภูเขา ถ้าไม่มีต้นไม้บังมันก็จะมีเรื่อยๆนะสันเขาภูเขาให้เห็นสวยงามนะโรแมนติกนะฮะเห็นมีพวกมอเตอร์ไซค์ขับรถเป็นคู่เป็นคู่เมื่อกี้สามสิบกว่าคัน <laughs> เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่น่าจะเป็นคนเมืองมาเที่ยวขับขึ้นดอยขึ้นภูเขานั่นแหละโอเคเนาะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้เนาะก็ไปเดี๋ยวดูว่าขยายยังไงครับผมรถวิ่งอย่างน้อยเมืองไทยก็ยังมีทัศนียภาพกับเขาบ้างเนาะ <laughs> ประเทศหิมะนะคนไทยไม่เคยเห็นก็อยากดูเนาะแต่บ้านเราเขาก็อยากเห็นเหมือนกันฝรั่งสาวชาวกะเหรี่ยงโอเคนะครับมันสวยไหมถ้าใครมีคู่ดูติ๋งดูดีจูจีเออเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสุขมากอากาศเย็นด้วยระยะทางแบบนี้ตลอดทางไปเป็นร้อยกิโลเลยนะครับผมสองสามร้อยขึ้นไปยันเชียงใหม่นั่นนะฮะสวยงามสวยงาม <laughs> เอาแค่นี้แหละเนาะโอเคครับผม